ตลาดรถ EV ไทยเดือด Tesla ยังต้องกลัว BYD ยังต้องถอย เมื่อChangAn แบรนด์รถยนต์ยักษ์ใหญ่จากจีนอีกเจ้า ประกาศเปิดตัวรถ EV รุ่นใหม่ในไทย Deepal แอล ศูนย์ เจ็ด และ Deepal เอส ศูนย์ เจ็ด ที่ราคาเพียง หนึ่งจุดสามสองเก้า ล้านบาท และ หนึ่งจุดสามเก้า ล้านบาท รถสองคันนี้จะมีดีอย่างไร จะสู้กับ Tesla และ BYD เจ้าตลาดในไทยได้มากน้อยแค่ไหน TraderKP จะพาไปดูกันครับ บริษัทChangAn Automobile ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี หนึ่งแปดหกสอง และตอนนี้มีอายุมากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบสอง ปีแล้ว ทางบริษัทได้ผลิตรถยนต์ออกมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์น้ำมัน รถไฮบริด รถพลักอิน และแน่นอนว่ารถ EV อีกด้วย ChangAn ถือว่าเป็นแบรนด์ระดับท็อปของประเทศจีนที่มียอดขายทั่วโลกมากถึง สอง ล้านคันในปีที่ผ่านมา ซึ่งแน่นอนว่ายังมียอดขายรถยนต์ไฟฟ้า EV ในจีนติดท็อป สิบ อีกด้วย โดยChangAn นั้นมีแบรนด์รถ EV หลักอยู่ สาม แบรนด์ ซึ่งเป็นรถล้ำสมัยไฮเทคทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง Avatr แบรนด์รถสุดพรีเมียมที่อัดแน่นด้วยเทคโนโลยีไฮเทคที่สุดในโลก เน้นเรื่องความล้ำหน้าทางเทคโนโลยี เรียกได้ว่าเป็นแบรนด์รถยนต์ EV ที่หรูที่สุด มีฟีเจอร์เยอะที่สุด และยังราคาสูงที่สุดของChangAn อีกด้วย สอง Deepal แบรนด์รถยนต์ระดับกลางที่เหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่ ที่มีการเน้นเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย แต่ราคาก็ยังเข้าถึงได้ และยังเป็นรถรุ่นที่ChangAn เลือกที่จะมาขายในไทยเป็น สอง รุ่นแรกอีกด้วย นั่นก็คือ Deepal แอล ศูนย์ เจ็ด และ Deepal เอส ศูนย์ เจ็ด นั่นเอง สาม Nevo แบรนด์รถยนต์ของChangAn ที่มีราคาเข้าถึงได้มากที่สุด จะเน้นตลาดแมสในอนาคต เหมาะสำหรับผู้ใช้งานทุกเพศทุกวัย แต่สำหรับผู้ใช้ในไทยคงยังจะต้องรอกันไปก่อนนะครับ ในภาษาจีนนั้นคำว่าฉางแปลว่ายั่งยืน และคำว่าอานแปลว่าความปลอดภัย หากรวมกันทั้งสองคำทำให้ความหมายของChangAn นั้นหมายความว่าความปลอดภัยที่ยั่งยืน เราลองมาดูกันว่ารถยนต์ที่ChangAn จะปล่อยออกมาในไทยทั้งสองรุ่นนั้น จะดีสมชื่อกันหรือไม่ Deepal แอล ศูนย์ เจ็ด รถซีดาน EV ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะมาลงแข่ง D segment ในไทยชนกับ Tesla Model สาม BYD Seal หรือแม้แต่กับรถน้ำมันอย่าง Toyota Camry และ Honda Accord Deepal แอล ศูนย์ เจ็ด มีมิติตัวรถที่ใหญ่มากเมื่อเทียบกับเพื่อนๆ มีฐานล้อกว้าง สองพันเก้าร้อย มิลลิเมตร ระบบขับเคลื่อน Rear Wheel Drive กำลังมอเตอร์ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลวัตต์ พละกำลังรวม สองร้อยห้าสิบแปด แรงม้า อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ หกจุดสองเก้า วินาที ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขนาดแบตเตอรี่ หกสิบหกจุดแปด กิโลวัตต์อาว และระยะทางขับสูงสุดที่ ห้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ด้วยมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ทำให้หากเทียบสเปคกับ Tesla Model สาม Highland Rear Wheel Drive นั้น ถือว่ายังเป็นรองทาง Tesla อยู่หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นพละกำลังรวมที่ สองร้อยแปดสิบสาม แรงม้า อัตราการเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ หกจุดหนึ่ง วินาที ความเร็วสูงสุด สองร้อยหนึ่ง กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะทางสูงสุด ห้าร้อยสิบสาม กิโลเมตร เพราะทาง Tesla มีขนาดแบตเตอรี่ที่เพียง ห้าสิบเจ็ดจุดห้า กิโลวัตต์เท่านั้น แต่หากเทียบกับ BYD Seal Rear Wheel Drive แล้วต้องบอกเลยว่า Deepal เอส ศูนย์ เจ็ด นั้นมีสเปคที่เหนือกว่าทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นพละกำลังรวม สองร้อยหนึ่ง แรงม้า อัตราความเร่ง ศูนย์ถึงร้อย ที่ เจ็ดจุดห้า วินาที ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะทางสูงสุด ห้าร้อยสิบ กิโลเมตร และขนาดแบตเตอรี่ที่ หกสิบเอ็ดจุดสี่สี่ กิโลวัตต์อาว หากได้ฟังในส่วนของสเปคที่เทียบกันแบบนี้แล้ว ท่านผู้ฟังคงเห็นได้ชัดว่า Model สาม Highland นั้นยังมีสเปคที่เหนือกว่าอีก สอง ค่ายอยู่มาก ทางด้าน Deepal เอส ศูนย์ เจ็ด นั้นเป็นรถ เอส ยู วี ที่จะมาลุยตลาด C เอส ยู วี Segment แข่งกับ Tesla Model Y Volvo ซี สี่สิบ หรือแม้แต่กับรถน้ำมันอย่าง Toyota Cross และ Honda ซี อาร์ วี โดย Deepal เอส ศูนย์ เจ็ด นั้นมีมิติตัวรถที่ใหญ่มากเช่นเดียวกันเมื่อเทียบกับเพื่อนใน Segment C เอส ยู วี มีฐานล้อกว้าง สองพันเก้าร้อย มิลลิเมตร ระบบขับเคลื่อน Rear Wheel Drive กำลังมอเตอร์ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลวัตต์ พละกำลังรวม สองร้อยห้าสิบแปด แรงม้า อัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย ที่ หกจุดเจ็ด วินาที ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขนาดแบตเตอรี่ หกสิบหกจุดแปด กิโลวัตต์ ระยะทางสูงสุด สี่ร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตร ต่อการชาร์จด้วยมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ด้วยสเปคที่ลดลงบางส่วนของ Deepal เอส ศูนย์ เจ็ด นั้น ทำให้กำลังถูกทาง Model Y กินขาดไม่ว่าจะเป็นพละกำลังรวม สองร้อยแปดสิบสาม แรงม้า อัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย ที่ หกจุดเก้า วินาที ความเร็วสูงสุด สองร้อยสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะทางสูงสุด ห้าร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยที่มีขนาดแบตเตอรี่ที่เพียง ห้าสิบเจ็ดจุดห้า กิโลวัตต์ เรียกได้ว่าถ้ายังไม่สนราคาส่วนต่าง เพราะ Tesla ไม่ได้ส่วนลดเพิ่มเติมจากทางรัฐบาลไทย Model Y ถึงแม้จะยังไม่ได้เป็นสเปค ก็ยังจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจกว่าทางด้านสเปคนี้ครับ แต่หากเราไปดูด้านในรถของ ChangAn Deepal แอล ศูนย์ เจ็ด และ เอส ศูนย์ เจ็ด นั้น ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้สวยและหรูและไฮเทคมากจริงๆ โดยเฉพาะกับรุ่น เอส ศูนย์ เจ็ด ทั้งมีหน้าจอสัมผัสทัชสกรีนที่มาพร้อมระบบปรับทิศทางอัตโนมัติ มีหน้าจอกลางอัตโนมัติ Auto Panning Sunflower Touch Screen ระบบสั่งงานด้วยมือ Gesture Recognition Control ระบบเสียงรอบทิศทาง Sony ลำโพง สิบสี่ ตำแหน่ง ไฟ Ambient Light มาครบ หกสิบสี่ โทนสี และยังมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยอัจฉริยะมากมาย เช่น ระบบช่วยเหลือการขับขี่อัจฉริยะ Intelligent Driver Assistance System ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแปรผันแบบผสมผสาน ไอ เอ ซี ซี ระบบปรับความเร็วตามรถยนต์คันหน้าพร้อม Stop and Go ระบบช่วยเตือนหากเสี่ยงต่อการชนด้านหน้าอย่าง เอฟ ซี ดับเบิลยู และระบบอื่นๆอีกมากมาย จนเรียกได้ว่ารถยนต์ EV ChangAn Deepal แอล ศูนย์ เจ็ด และ เอส ศูนย์ เจ็ด นี้ เป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่มีความไฮเทคและล้ำหน้ารถยนต์น้ำมันไปไกลแล้วอย่างแน่นอน แต่ไม่ว่าท่านผู้ฟังจะสนใจรถยนต์ EV รุ่นไหน ก็ลองฝากกด subscribe และลองมาติดตามช่อง TraderKP ไปกับพวกเราได้เลยครับ เพราะเราจะนำข่าวสาร EV รอบโลก มาให้ทุกท่านได้ทราบกันอย่างติดขอบสนามอย่างแน่นอน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ